เฮ้ยคุณเรียกมันลงตรงไหนเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยตรงที่เราจุดเนี่ยที่ที่เราอยู่เนี่ยแหละแต่มันไปไหนมันลงตรงไหนเนี่ยมันลงตรงนี้แหละรอแป๊บนึงมันใช้เวลาหน่อยนึง
โอ้ไม่
เออใจเย็นใจเย็น
ยิงทิ้งให้ผมเป็นคนขับฮอไหมล่ะ
ได้ไม่ได้ mission fail
อ๋อ ไม่มี gunner ให้ด้วยเว้ย เฮ้ยทำไมคุณวิ่งไปอย่างนั้นอ่ะไม่มีระเบียบเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย
ยิงแม่งเลยดิ
รีบขึ้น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  ผมไม่ใช่ยิงพวกคุณ
ผมตายแพทย์ แพทย์นะ ไอ้เหี้ยยิงตรงหน้าผมเลยเข้าหัว
คุณสั่งไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยคุณยิง gunner หน่อยยิง gunner ยิง gunner หน่อย ยิง gunner ทิ้งหน่อย
อีกคนนึงนู่นนู่นอีกคนนึง
เออไม่ต้องยิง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 ขึ้นเลยขึ้นมาเลย
เฮ้ยอย่าทิ้งผมนี่
คนนึงยังนอน
คนนึงนอนอยู่เลยพี่
คนตายอยู่เหรอ
สนามหมูแม่สนามไม่ดูเลยอ่ะ
ไหนไหน
หมอไม่อะไรวะ
นี่ gunner มึงเปรี้ยวมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวคุณจะไปยิงมันนะเดี๋ยว fail เดี๋ยว fail
เออไม่ยิงไม่ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวพอฮอไปส่งถึงเท่านั้นแหละมึงตาย
เฮ้ยยิงมัน fail คุณ
ไม่ไปยิงแต่พี่ก็กลัวอะไร
รีบ ขึ้นรีบขึ้น
Let's get out of here.
ไปไปทีดีคุณ
ไม่มันไม่เห็นมีคำสั่งต่อไปเลยวะ เจ๊
อ้าว
ขึ้นเลย ที่หายแล้ว
แรงหายไปหมด
ทำไมมันลงมาหมดเลยอะ
เฮ้ยไม่ลง sniper ยังอยู่
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนอะ
สั่งอะดิเมื่อกี้ผมสั่งนั้นไปแต่ว่าเอาเหี้ยยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันมารับอีกรอบนึงก็ได้มั้ง
พรุ่งนี้
มาเลยมาเลย
นี่กี่โมง
ผมยิงผมยิงผมยิงใจเย็นนะ เลี้ยวกลับมาเฮ้ยพออะ หลบ เอ็ม จี ก่อนนะเดี๋ยวเยี่ยนั่นยิง
ไปกับผมเลย
อ๋อ
แล้วใครมาขับรถเล่น
คอตก
ทำไมคุณชั่วกันอย่างนี้วะ
เขาคอตก
เฮ้ยหอตกตรงไหนอะบอกพิกัดได้ไหมเดี๋ยวหมอไปช่วย
ไม่ไม่ได้แล้วผมผมแปลงร่างเป็นคุณแล้ว
ฮะ
พ่อตกจริงเหรอ
จริงตอนนี้ผมดูใครเล่นอยู่ไม่รู้
อ้าวเฮียของมึงขับยังไงเนี่ย
อ๋อผมดูคุณ อาร์ ทู คุณ อาร์ ทู นั่งอยู่บนรถ
เอาไงดีเนี่ย
จบแล้ว mission fail
เฮ้ย mission ยังไม่ fail mission ยังไม่
มัน
fail
มันไม่ได้ fail เพราะเราว่า fail เพราะฮอตกวะ
Sniper ตายคู่แล้ว เห็นไหม mission fail แล้ว
คือแบบพอมึงเป็น เอ ไอ แท้ๆน่าจะแบบเซตให้มันแบบเออแบบ
ใครใครเป็นหัวหน้าวะ
มันเกือบชนะแล้วว่ะ
เออแม่งเอ้ยพี่ปั้นแท้ๆเลยเนี่ยแพ้เพราะพี่ปั้นนะเนี่ย